ตัว Office Syndrome มันคือโรคที่มีปัญหาทางด้านกล้ามเนื้อเป็นหลักคำคำดูทำไมเป็นก้อนๆ เป็นกล้ามเนื้อปวดกล้ามเนื้อมันก็มีอาการชาได้ คราวนี้กล้ามเนื้อเราอ่ะมันไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวสิครับ มันมีหลายๆชั้น กษิดิสกำลังเก่งเป็นนักกายภาพบำบัดวิชาชีพที่ ยูนิคแคร์ สเตชัน กลุ่มเป็น Office Syndrome เป็นกลุ่มโรคที่เจออันดับต้นๆเลย ปัจจุบันอาการกลุ่มนี้สอดคล้องกับพฤติกรรมใช้สมาร์ทโฟนใช้มือถือต้องทำงานหน้าคอมพิวเตอร์นานๆ นั่งนานยืนนาน ตัว Office Syndrome เนาะจริงๆก็มีมันคือโรคที่มีปัญหาทางด้านกล้ามเนื้อเป็นหลักเลย คราวนี้กล้ามเนื้อที่คุณทิวลิปมีปัญหาเนาะเนี่ยเดี๋ยวดูตรงนี้กันเลยดีกว่า อันนี้จากทางด้านหลังของร่างกายนะครับ ตัวสีแดงๆก็คือกล้ามเนื้อนะ จริงๆกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีมีหลายมัดมากๆเนาะ การที่มันหดเกร็งค้างเนี่ย ถ้ามันสะสมไปนานๆเกิดรู้สึกไหมครับว่าถ้านั่งยิ่งนานก็จะรู้สึกว่ามันยิ่งตึง อ่า ลักษณะเดียวกันเนาะ ร่างกายเราก็จะคลายตอนที่เราพัก แต่เราไม่ได้ทำงานวันเดียว เราทำมาต่อเนื่อง ความตึงก็สะสม เราไม่ได้พักผ่อนที่เพียงพอ ไม่ได้ยืดกล้ามเนื้อที่เพียงพอ กล้ามเนื้อก็จะยิ่งตึงสะสมเข้าไปเรื่อยๆ ยิ่งนานวันก็จะเริ่มไม่เมื่อยละ ก็อาจจะปวด คำคำดูทำไมเป็นก้อนๆ กดปุ๊บมีอาการร้าว มีอาการปวดเหมือนคุณทิวลิปที่มาปรึกษา อันนี้กล้ามเนื้อเราอ่ะมันไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวสิครับ มันมีหลายๆชั้น เราเปิดเข้าไปข้างใน นะครับ เห็นไหม มันมีโครงสร้างกล้ามเนื้อที่อยู่ลึกลงไปต่อกล้ามเนื้อชั้นด้านนอกที่เรากดหรือเราคลำได้ ก็เลยอยากจะแนะนำว่าเวลากลุ่มคนไข้ที่เป็นอาการกล้ามเนื้อ ถ้าเพิ่งเป็นก็รีบมารักษา จะได้ไม่ต้องรักษายาวนานนะครับ แต่ยิ่งปล่อยไปนานๆไม่ดูแลตัวเองเนาะ เราต้องมารักษากล้ามเนื้อหลายๆชั้นมากขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นตื้นชั้นกลางหรือชั้นลึกก็ตาม คราวนี้มันก็จะมีความซับซ้อนอีกหลายอย่าง เป็นกล้ามเนื้อปวดกล้ามเนื้อมันก็มีอาการชาได้ถ้าเห็นเส้นสีเหลืองๆตรงนี้มันก็มีเส้นประสาทอยู่ มันทอดผ่านกล้ามเนื้อ ถ้ากล้ามเนื้อเราไปหนีบไปล้างเส้นประสาทเราก็จะชามือ อ่า หลายๆท่านนั่งทำคอมพิวเตอร์รู้สึกชามือ ดังนั้นเวลารักษาเราไปนวดเฉยๆอาจจะคลายได้บางส่วนเนาะ แต่ว่ายังชาอยู่เพราะอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้ดูแลกล้ามเนื้อที่อยู่ลึกต่อด้านใน เพราะฉะนั้นนักกายภาพก็จะเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับการตรวจร่างกาย อย่างของคุณทิวลิปเนาะก็ตรวจร่างกายพบว่าเป็นมานานนะต่อเนื่อง สองถึงสาม ปีแล้ว กล้ามเนื้อของคุณทิวลิปเนี่ยแข็งเป็นก้อนขึ้นมาเลย แล้วก็มีอาการชาบ้างตอนทำงาน แน่นอนว่ากล้ามเนื้อชั้นในก็อาจจะมีปัญหาแล้ว เพราะฉะนั้นเวลานักกายภาพเลือกเครื่องมือที่จะรักษาโรคกลุ่มเรื้อรังแบบเนี้ยใช้ Focused Shock Wave จุดเด่นของเจ้า Focused Shock Wave ก็คือการที่คลื่นสามารถเลือกลงระดับความลึกของชั้นที่จะลงไปคลายตัวกล้ามเนื้อได้ เราจะรักษากล้ามเนื้อชั้นตื้นชั้นกลางชั้นลึก Focused Shock Wave มันลงได้หมดทุกอย่างเลย อาการปวดที่เกิดขึ้นหรืออาการชาร้าวที่เกิดขึ้นมันก็จะดีขึ้นเร็ว เราก็จะวางแผนการรักษาก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายคนไข้ละ จะลดอาการปวดเฉยๆก็มาสัก สองถึงสาม ครั้งก็ได้ต่อเนื่องหน่อยนะครับอาการปวดจะได้ลดลงคงที่ แต่บางท่านอยากจะกลับไปนั่งทำงานนานๆไม่ปวดไม่เมื่อยไม่ตึงเลยเนี่ยต้องมีการรักษาที่ยาวนานขึ้นหน่อยให้กล้ามเนื้อที่มีความแข็งตึงค่อยๆยืดหยุ่นทุกมัดอยากให้เข้ามาตรวจประเมินร่างกายให้นักกายภาพบำบัดวางแผนการรักษาให้ตรงกับตัวเป้าหมายของคนไข้สามารถเข้ามาปรึกษานะครับนักกายภาพบำบัด ยี่สิบ สาขาทั่วประเทศไทยได้เลยที่ ยูนิคแคร์ สเตชัน นะครับอย่าเก็บอาการปวดไว้นานเนาะ